เป็นจังไหนของแท้ อุ้ยตาดีแห่งไหม ไห้
อันนี้
ไอ้วะ
นี่นี่นี่
เฮ้ยใกล้ๆหายวะ
โอ้ อู้
กันไกลอยู่ในนั้นเลย
ปาด
มันน้ำมันหนึ่งซึ่งเลย
คือตาดีเถอะเนาะ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าพี่ดิ
พูดครับพี่น้องห้ามบอกไงเลย
ไปแข่งที่ไหนบ้างไปแข่งเลย
ไม่มีหรอกไฟแช็กในเป่า
ลงควันบอลเนี่ย
โอ้ยตอนนี้ต้องเป่าครับห้างไงแต่ว่าก็ง่ายไงได้ป่ะเนี่ย
ว้า
บ่ใหญ่หรอกเครื่องมันน้อย
ไอพี่คือไปตาไหนปะ
เอาวะ
อ้าวธรรมดาสิไหน
จะอยากบ่ขึ้นไปกับกองไทยตอนตันนำเลยจ้ะ
จัดไปเอาไงแล้วพี่น้องเอ้ย อู้ สุดยอดเลยเนี่ย
โอ้ยมือนั่งหนีห้องนั่งกินทุกคน
นี่ครับไกลๆเลยเนี่ย เฮ้ยยังตกวะ
อ๋อ
โหสุดยอดเลยครับนี่ นี่
ได้อยู่พี่นี่
บอกยางสูงเลย
โอเคครับ ง่ายไงวะ
นี่งานพี่
ขึ้นมาครับขึ้นมา บอกยางสูง ขาชันขาชัน มาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับนี่ นี่คือห้างมีมครับ
ของแท้เลยคือเป็นต้นไม้วะ
ฮือ สุดยอดแล้วครับนี่
กล้องกล้องเป่าน้ำเป่าน้ำ
เป่าน้ำอ่ะ
เป่าน้ำ
โอ้มันสีห้างเหรอตัวนี้
บ่ห่างดอกถ้าห่างก็เอาแต่น้ำหวานเขาห่างไว้มาเป่า
บ่ โหเบิ่งความสูงครับนี่ จากพื้นดินครับ อีพออีเมียเอ้ย ตายบัดนี้สิตัดแล้วเด้อบัดนี้
คุณเรียนไง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมันเอาแล้ว มันมาแล้วครับพี่น้องโอ้โห เต็มหัวเลยบัดนี้
ลมควันไห้นี่แม่นเร็ว
ตาปูตาปัว
โอ้ยยากเข้าไปกูเบิดไปว่ามันคือเจ้ากู
อันนี้ของแท้เด้อ มันมันแห้งอีหลีตัวนี้ นี่ห้างไงห้างไง
ก็ไม่ไทยนี่ก็
เอ้ย อาจารย์ไหนนี่
เอาลงมาอีกการนึงไอ้เสือก
เอาเสือเงินลงบ่
แล้วกูปวดแล้ว
เสือกไหม
กูปวดแล้วได้นี่
ลงมาอีกลงมาอีก
หัวโน่นแล้วนี่
ลงมาอีกจะหน่อย ลงมาอีกจะหน่อยลงมาอีกจะหน่อย
ตายกูตายตายกูตาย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 แท้
ไปลงมา
โอ้เห็นเสือกแล้วเห็นเสือกแล้วพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายแท้ เขาสิจำหนากูได้บ่น้อบัดนี้น้อ ปิดหนาก็เอาบ่อยู่เด้อพี่น้องบัดส่งชั่วโมงนี่ โอ้ยหนาบวมละเด้อบัดนี้ แยงเอ้ย
น้ำหวานไปที่ห่างเลย น้ำหวานพอได้อยู่
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องมื้อนี้ กล่องสั่น บ่สั่นอย่างนั้นดอกย้อนยิ้มนี่มันตอด โอ้ย จำหนากันบ่ได้ก็จักสิว่าจังไดเด้อ โอ้ ขอยย้อนเด้อย้อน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 
อู้เมนที่ห่างอยู่วะมันเยอะแล้วมั้ง
เนี่ยมึงแมงแมมยังไงดี
ใหญ่กว่า
โอ้มันโดนแล้วเนาะ เอ้ยเดี๋ยวย้อนกัน
หมอน่ะก็ไปทายทายหมองทวนเนี่ย
ย้อนย้อนย้อนลงมานี่มันมาตอดดอกมันบอกแล้ว
มามาอีก
มันบอกแล้วมันบอกตอดมัน
เฮ้ยครับ
ว่าน้ำมันมันไหนอยู่
อุ้ยอุ้ยหัวน้ำมันไหนอยู่
โอ้ยกางเกงนี่แม่มันเต็มห้างอยู่พะนะ
มันสุดเสือกแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ไปไปไปลงเลย
ไว้มันสิแตก
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอาย้อนมาเราฟ้องมัน
เอาล็อกใต้ครับเลย
เอาตัวจับไปเออเดี๋ยวเสือก โอ้พี่น้องเอ้ย ของแท้อีหลีอุ่น
เห็นหน้าแล้วตีบัวเลย
เอ้ย
โมเมนต์ตอนนั้นคือจำจำหนาพัวมาไหนเลย
ไม่ต้องแค่เดียนวะ
ตาล่างซุปไฟเห็นอย่างนั้นบ่มีประโยชน์เลยทั้งทั้งถึงหมดล่ะ
โอ้ห่างหัวน้ำมันบ่มีวะ
กูมีตัวใหญ่ได้ไหม
ยุ่งใหญ่
อ๋อลงไปก่อนพี่น้องเอ้ยครับพี่น้องมานี่โคตรเสียนเอามิม
เฮ้ยจำเด้อมันจะล้น
เออจานน้ำเอิด
เออ
มีกันไกลจะจริงวะ
มีมีมี สู้มีวันนั้นนอกกูบ่เนี่ย อืมสู้ดอก เอาแล้วขาดพุดเอามาไปซะแล้วค่อยๆค่อยๆอย่าให้มันแตก
เฮ้ยไม่มันทิม
ไม่มันแทกดัก
ตัดหมดนี้เนี่ย
ตัดเอออันเจ้าของถือกันใกล้ตัดบางนี้เนี่ยนะ
เออบอกไผ่วะ
เออบอกไปงง เอาล้างมาล้างมาค่อยๆโยมันบ่แม่นคุย <laughs> มีบ่แม่นคุย
โยโย่ ไปเที่ยวมิน
อ่าย้อนมาย้อนมาทับพี่ปะเนี่ย เออตัดออกเอามาเคลียร์ข้างล่างเอามาเคลียร์ข้างล่าง
ถือยาจนเมาไปแล้ว
เดี๋ยวเชียงเชียงเด้อ
เป่าเป่าใส่มันเป่าใส่มัน จกกระถาใส่น้ำ
เจ๊พาพา
เป่าว้าดันละ
อืม
เออ เสียนกอบอันนี้เสียนกอบครับ เอาเดี๋ยวจากไหนน้องบัดนี้กูเนาะ
มา
อืม น้ำหวานไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับจงหัวตรงจงหัวตรง
เออมันสิมันสิขาด
จะขาดขาดแล้วขาดแล้ว
เดี๋ยวอย่าไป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 ขึ้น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 ไปเอาเดี๋ยวอย่าไปอย่าไปครับจับไว้จับไว้
อืมน้ำผึ้งมันนะ
อืม เอาขึ้นขึ้นขึ้นมา จับไว้จับไว้จับไว้เอออ่าค่อยๆลงมาเนี่ย
ขาดแล้วขาดแล้ว
ยังขาด
ห่างมัน เฮ้ย
หืม
โดนไป
เอ้า
มันจะยังมาลง
โอเคใกล้เลย
เอา หูห่างกันนี่ไหม สองกิโลได้เนี่ย
ขวดนี่ไหม
อืมบอกว่ามันไม่เคลียร์จังสันเคลียร์เคลียร์สิมันก็แตกแล้วเนาะเอามือเคลียร์ เอามือเคลียร์
มันต้องหูโอ้
<laughs> อย่าแลนหนีสิล่ะ
มาพี่มาพี่คนไฟนี่ไหมขาดแล้วขาดแล้ว
ยังไปยังไปยังไป อ๋อวู้โคตรพอคนเมียห้างมิม
โอ้
โอ้ย
ไปเอาตะกร้ามาใส่
แม่งถือไปเลย แม่งถือไรแม่อยู่เลย
บอกก็เคลียร์ไปสิบอกเคลียร์ ไปเอาไปเอาตะกร้ามาใส่
โอ้ห่างยังงามเลย
มันหนักมันหนัก
ถือเจ้าแม่มากุ้มนี่
โอ้งามเฮง บอกอย่าเคลียร์มันแตก อืมเคลียร์
มันต้อมันเลยเลยปัดออก ใบใหม่ไหม ตัวมันแตก
นี่พี่น้องเขาเคลียร์จังสิครับ
ไม่ได้พยายามหนาตึ้งนะพี่
ดีดูหัวน้ำมันบ่ขาด
บัว โอ้โหหังใหญ่ๆเน้นๆ
มันมีมันมีห้างนึงมันใหญ่ใหญ่จากเงื่อนเงื่อนหน้าความไปเงื่อน
บัวบังเอามือเคลียร์ออก
หวานห้างใหญ่ฟังเนี่ย
สวยมาก
คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งหวาน
ไปเอาออกไป
เอามือเคลียร์ออกเลย
ออกไปข้างนอกเลย
อืม
ก็อยากไปหมองมันหลายๆเลย
เดี๋ยว
ขึ้นมาเทิงมันแน่
เอามือเคลียร์ออกเลยครับ
ที่น่าเต็มเลย
อืมหมดแล้ว
แค่ตัวนี้
นั่นสูตรหน้าเต่งตึงนี่แหละครับสูตรหน้าเต็งตึงสวยๆให้โชว์พี่น้องเบิ่งนะโอ้
โอ้ย
ยนี่
นี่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 
มากักตัวเป็นเดือนได้กินได้กินน้ำหวานนี่เสียบ่อาจารย์ตั้ง
นี่นี่ ชุ่มฉ่ำจากธรรมชาติ
ชุ่มฉ่ำเอ้ย
นี่
อาจารย์ตั้งศักดิ์สินครับ ครับโอ้โห
ช่ำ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 
พี่ เน้นๆครับน้ำหวานหน่อยปกๆปื้ย
นี่เน้นครับเริ่มบวมแล้วครับ
ไอ้ ไอ้เบื้องหน้าไหมเบื้องหน้าเบื้องหน้าไหม
นี่
นี่มีความสุขหลายแน่นอน
ยอดครับ
สามแม่มือนี่ข้างนี่สามแม่วะ
ครับ
อ่า
ไป
แม่งเอ้ย
พี่จับ
โอ้โหพี่นะเพิ่งห้างลายๆงามๆมา
ยังยังยังอยู่
ไปกอบห้าไปนี่ โอ้ยพ่อเข้าบ้านนะครับ
หกห้างแล้ว
ปิดฉากครับหกข้างมาเนี่ยเดี๋ยวไปร่วมไปร่วมให้เบิ้ง
หกแม่มือนี่ครับ หกข้างหกแม่มือนี่
หกข้างหกแม่ หกหกตอด
โอ้
เกิดไปเล่นวะ
อ่าอ่าอ่า
โอ้นักรบยังมีบาดแผลครับ
ไม่มีหลักฐานครับ
ตลกว่ะ
นักรบนักรบย่อมมีบาดแผล
น้ำย่อย น้ำหวานย่อย
โอ้ สุดยอดครับ
เห็ดบาปกันแห้งวะมือนี้เดี๋ยวไปหกแม่วะ
มันเกมบ่
มันเป็นใหญ่เมื่อกี้ไหมมันบ่แม่นแม่มันบ่นี่
อืมนี่ครับผลงานมันนี่ครับ
แม่นางพญามัน
หูกำลังอ่อนๆนอนอันนี้สองอาทิตย์เลยนี่
ท่านนี่ขึ้นท่านนี่ขึ้น
อันนี้ห้างนี่สองอาทิตย์นี่มันจะเป็นจังซี่นี่ลูกมันขึ้นนอนนะ ดิดะดิดะ อืมเสียบ โอ้
ฮึ คือขาด
เอาหัวไว้เอาหัว อ้าวมันนี่หกมันวะ หกหัวครับ เฮ้ยสุดยอดแล้วครับ
อุ้ยห่างสองห่างนี่เลยงาม
อืมเป็นจังไง
ห่างนี่ห่างเอาแต่สองกันนี่งามห่าง
ตาว่าย่านบ่ ย่านบ่ บ่ย่าน
โอ้บอลต้องเอาขึ้นมาสีได้มา
อ่ะขึ้นมาขึ้นมา
อืม
เออมีแต่แม่
ปิดหัวลางตี
บิ๊กบิ๊ก โอ้ยนี่แม่นี่แม่เป็นยังนี่เดี๋ยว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 
พลิกกันละมัง
มันติดกันละมั่งบ่ลูกๆมันหน่อยไหม
อืม
หนึ่งสองสามเออหนอนตัวนี้โอ้ยจะอย่าไปเตะเด้อ
ลูกมันบ่แม่น
หนอน พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยมันเนี่ย
ไปกับพานมิมว่าต้องย่านครับ
กลุ่มคา อืม
ไปกับพานมิมว่าต้องย่าน
ต่างว่าเรา อืม พอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้กับสำนีเนาะ
เด็กหน่อยยังหัวกูเลยหงึด
สวัสดีครับ
ให้เวลาห้านาที
เดี๋ยว
แม่มัน
ใช้ผลงานผลงานอีกอีกรอบ <laughs> นักรบนักรบห้องนี้สุดยอดเลย